วันนี้ยายเสริฐจะต้องมาทำลาบหมูนะครับ หลังจากยายเสริฐ
ลาบหมูเสียเลือด
ซื้อหมูบดมาแล้วก็ เอาเลือด แช่เลือดไว้สักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ใส่มะนาว ทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับ ยายเสริฐกำลังหั่น พริก อันนี้ หนังหมูนะครับ
เอาออกโลด
หนังหมูนะโอเคได้แล้ว
เอาออกโลดออกล้าง พอแล้วปิด
ปิดก่อนนะ
ตักส่วนนี้ ตักส่วนนี้หมดนี่ก็ไปล้าง เรื่องนี้ล้างออก
เสือจะทำลาบนะครับวันนี้ลาบนัวแน่นอน
นี่ก็เอาไปล้าง ล้างน้ำอีก
พอแล้วใช่ปะ เนี่ยส่วนนี้ก็จะเจน
สวยเพื่อหัน สุดตะโกแกงแล้วก็ น้ำแล้วก็ซื้อหันเลย โอ้นะก็
มาเอาเสด็จก่อน <coughs> วางอันนี้ก่อนครับ ไปทำก่อน <coughs> หอมแดงคือใหญ่เลยวะ
ของแขก <coughs> มันงามที่เขางามมันก็งาม ที่ดินดี ถ้าเราสองสามคนเนี่ยละมือ ขามาจะ
จะของหลายเมื่อก็ของมันเต็มรถทั้งได้ขากลับ ของกลับ
มีเอาปุ๋ยมาอีก
<coughs> เอามาขามากัน
เลยคิดว่าของรักษาเหตุมันกองไว้อยู่แห้ง โทรมาว่านี่เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อหน้าบักเป้น
เพอ
หน้าบักเป้นจะมาละหายเลย
ไอ้สานะ
ไว้มันเพิ่นละหาย หื่นหายอัน หันแล้วอันที่บ้านซื้อน้ำ บ่าวสน ซื้อ8-7 หมื่นได้กำไร ล้านกว่า หาย
ครับหลังจากเราแช่เลือดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จก็คั่ว แล้วก็
โอ้แล้วก็ปรุง แม่ไอ้วันที่มีเอ็ดถุง มันมีแซ่บมาเอ็ดสุก แข็ง
หลังจากยายเสริฐคั่วเสร็จแล้วนะครับ อันนี้สุกแล้วนะ
เอาจ้ะ
แล้วก็ใส่หนัง นี่ครับหนังใส่ไปแล้วครับ
ลองชิมมึงดูนะช้อนตักชิมมึงดีเอานี่กันละเปรี้ยว
ไม่ต้องคั่วสุกนะยายเสริฐบอกว่าห้ามคั่วสุก
มันแข็ง
มันแข็ง
ไม่ต้องสุกมาก
ไม่ต้องสุกมาก
สุกแล้วนี่ก็มะนาวถูก
ลองชิม
ตายแล้วลูก แซ่บบอก
ครับ
ข้าว เจ้านี้แหละจำไว้ให้ มะนาว
ใส่พริก
มัน
ป่น
แต่ว่าเขาไม่เสือ
เจ๊มันเผ็ดดิเจ๊ยังไม่สู้หลายนะเผ็ด
เขาโค่เอง
เผ็ด
มะนาวเขาโค่เองแน่อัน นั้น มันเขามีชื่อเขา มีชื่ออันเดียวกัน เขาโคนะเขามีชื่อนะ เขา
ไม่รดน้ำดอกไม้แล้ว
อ่ะสิมึงเพชรบอกแค่เพชรแล้วก็
รดน้ำต้นไม้แล้ว
สิมึงมันนี่
ก็
จะซื้อเขาไม่ซื้อ มันเพชรแล้วบอก
โอ้ โหเธอเลิศแล้วอันนี้เราสูตรนั่นนะบอก
ผักมาเจ๊ดี
เอาตักซิมมันไหมหมายเขาบอก
ชิมดู
ไม่ชิมแล้ว
ซิมก่อน จะซื้อเขาไม่มัน
นี่
นี่เขาไปถาม GPT มา ตำแหน่งตู้อะ มันให้วางตรงข้างมันอ่ะ หอม
เขาโคฉันได้ซื้อด้วย
หอมมะนาว
ใส่ข้าวคั่ว
ไม่ต้องทำเผ็ดมาก
พอดีแล้วเผ็ด
พอดีแล้วพอแล้ว
อืม แบบ
นี่ข้าวคั่ว
เอาซอสด้วย
ยายคั่วเองนะครับ
เนี่ยมันหอมอยู่ในนี่ มันเน่าแน่เบอร์มะกรูดเขาเลิกกันเจอเลยเนาะ
ใส่ใบมะกรูดนะเนี่ยเคล็ดลับหอมมากเลยนะ
เสื้อเบอร์มะกรูดเสื้อตะไคร้เสื้อข่า
เอาสูงๆเลย
นี่ช้อนน้ำเปล่า
แซ่บ รสชาติ
แค่เขาโคเอง แต่ว่าเขาโคสึ เขาไม่ เอาโคเองแต่ว่า มาคิดจะไปซื้ออันซื้อเขาโคเจ้า เขาไม่ มันเขามีซื้อเคิงเนี่ยเขา
ใส่ถุงอะไรไปวะไม่มีถุงใหญ่ๆ
แน่หอมมีทันได้ซื้อ
นี่
ผู้ดีแล้วบอก
เอาใส่
ต้องแช่เย็นบ่เดี๋ยวเอาไปกินเอง
ไม่ต้อง หอมก็ประมาณ
เอาน้ำก่อน
กำใหญ่
หมด หอมถือ เห็นบอกสูตรมันอยู่ด้วยเขาไม่ได้แต่เขาโคเองครับมันละแซ่บ เขาไม่นะ อยู่ด้วยเขาไม่ นำพึ่งต้องซื้อ พวกตะไคร้พวก ข่าเขาโค ซื้อด้วยเขาไม่นะ เขาต้อง
โอ้โหน่ากินมากครับ
อ้าวชิม ดีบอกมันนี่ เฮ้ยนะ
หืม
ไปดีเลย
อืม
นู่น กลมกล่อม
โอ้ยายเสริฐ ครับ
กลมกล่อมไม่ <coughs> ใส่ใบมะกรูดแล้วใส่ตะไคร้ใส่ข่า มันหอม
โอเคครับ
อร่อย เอา
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จัดเทพ
ลาบหมู
จัดพรเทพมันขุนจากนอกซื้อเขาไม่ ลาบ ข้าวแบบนี้เขาไม่อีปินอยู่เลย เจ้าไม่ห่อไปเหอะ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวมันเป็น เด็ดใบ
โอเคครับ
ไปเด็ดผักถึง เลย ว่า อยากเนาะ ผักโป่งให้มันแรงตั้งแต่ มันเก็บไว้ อันนี้อุ่นตั้งขึ้นนะ